A 6.1 magnitude earthquake occurring at a depth of 10 kilometers jolted Pain district in northern Thailand's Chiang Rai province.
ความเสี่ยงที่ไร้เสียงเตือน
ก็มาดูความเสียหายที่โรงเรียน ซึ่งน่าจะเป็นโรงเรียนที่เสียหายหนักสุด
คิดทุกคำ ที่พูด แต่อย่าพูดทุกคำที่คิด เพราะหากพูดทุกคำที่คิดมีสิทธิ์ติดคุกทุกครั้งที่พูด
ดูอะไรอย่าดูผิวเผิน ดูแล้วต้องให้เห็น Deep looking ดูต้องให้เห็น
สาธุดังๆพร้อมกัน3 ครั้งสาธุ สาธุ สาธุ